ตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ห้องเก็บของนะครับ เป็นเวลานานมากแล้วครับที่มนุษย์เรานะครับสนใจในเรื่องของการเดินทางข้ามกาลเวลานะครับ ซึ่งก็ ในสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ว่าตราบใดก็ตามที่ทฤษฎีนี้ไม่ได้ขัดกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ก็แปลว่ามันน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ทีนี้ครับพอเราพูดถึงเรื่องของการเดินทางข้ามกาลเวลาครับสิ่งต่อมาที่เรามักจะนึกถึงนั่นก็คือ Time Machine นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องของ Time Machine มากนัก ถ้าเราพูดถึงในแบบของโดเรมอนนะที่จากอดีตไปอนาคตก็ได้ อนาคตไปอดีตก็ได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเวลาน่าจะเดินทางเป็นเส้นตรงก็คือจากอดีตไปอนาคตเสมอนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าในอนาคตมี Time Machine จริง ป่านนี้เนี่ยน่าจะมีใครกลับมาพวกเราแล้ว แต่ผมกลับยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนแบบนั้นนะครับ มีบ้างครับคนที่บอกว่าพวกเขามาจากอนาคต ซึ่งเราจะยังไม่พูดถึงตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เรายังไม่สามารถเข้าใจได้ สมมุติว่าถ้าเขาพูดความจริงอะนะ มันก็จะเข้าสู่เรื่องของ จักรวาลคู่ขนานนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของการเดินทางจากอดีตไปอนาคต อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะครับ ในปี 1950 นะครับ ก่อนหน้านี้นานหลายปีเลยนะครับ ก่อนผมเกิดเยอะเลยนะครับ ที่นิวยอร์กครับ บริเวณไทม์สแควร์นะครับ ได้มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีนะครับ ใส่เสื้อผ้าหลงยุคครับ เป็นยุคของวิกตอเรีย ซึ่งก็น่าจะ อยู่ในช่วง 1,800 ถึง 1,900 ประมาณนั้นนะครับ มายืนอยู่ตรงสี่แยกครับ แล้วก็ทำท่าทางเหมือนมึนงงว่าเขากำลังเห็นอะไรหรือว่าเขากำลังเจอกับอะไรอยู่ครับ ในตอนนั้นเองครับเกิดอุบัติเหตุมีแท็กซี่คันหนึ่งครับพุ่งชนเขาอย่างจังทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในภายหลัง หลังจากนั้นครับตำรวจก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุครับ แล้วก็ได้ตรวจสอบทรัพย์สินของเขาว่ามีอะไรอยู่ที่ตัวบ้าง เผื่อว่าจะเจออะไรที่สามารถบอกได้ว่าเขาคือใครนะครับ ของอย่างแรกเลยที่เจอก็คือเหรียญทองแดงครับสำหรับในการซื้อเบียร์นะครับ ในตัวเหรียญเนี่ยมีการสลักชื่อบาร์แห่งหนึ่งเอาไว้ แต่ว่าไม่มีใครรู้จักบาร์แห่งนี้ 2ครับคือใบเสร็จที่ออกให้จาก โรงรถม้านะครับ ใบเสร็จอันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการดูแลม้าแล้วก็การล้างรถม้านะครับ ซึ่งได้ระบุสถานที่เอาไว้ว่าเป็น Lexington Avenue นะครับ แต่ว่าสถานที่นี้ไม่ได้อยู่ในสมุดหน้าเหลืองแล้วในช่วงเวลา 1950 นะ 3 ครับคือธนบัตรมูลค่า 70 เหรียญซึ่งเลิกใช้ไปแล้ว แต่ว่าสภาพนั้นดูไม่เก่าเลย 4 ครับคือจดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกส่งมานะครับจากหน้าซองว่าส่งไปที่ Fifth Avenue นะครับ ระบุวันที่เป็นมิถุนายน ปี 1876 ครับ ส่งมาจากฟิลาเดลเฟีย 5 ครับคือเหรียญรางวัลนะครับ อันดับที่ 3 ในการแข่งขันวิ่ง 3 ขา และสิ่งสุดท้ายครับอย่างที่ 6 ที่ตำรวจหาอยู่นั่นก็คือนามบัตรนั่นเองนะครับ ซึ่งในนามบัตรเนี่ยได้เขียนชื่อของเขาเอาไว้ว่า Rudolf Fenz ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะดูแปลกประหลาดมากก็ตามครับแต่ว่า เมื่อมีคนเสียชีวิตตำรวจก็ต้องทำการติดต่อญาติผู้เสียชีวิตให้ได้นะครับนั่นทำให้เขาไปตามข้อมูลนั้นนะก็คือพื้นที่ของ Fifth Avenue นะครับ พอไปถึงเนี่ยพบว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่ของ Rudolf Fenz นะครับชื่อของเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประชาชนด้วยนะครับรอยนิ้วมือไม่ได้ถูกเก็บบันทึกเอาไว้แล้วก็ หลังจากที่เขาตายไปก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าว่าเรารู้ว่ามีใครหายไปจากบ้านของเราถึงแม้เราจะรู้ว่าเขาไม่ตายก็ตามเราก็น่าต้องแจ้งตำรวจครับแต่ว่ากลับไม่มีใครตามหาผู้ชายคนนี้เลย แต่หลังจากที่ทำการตามหาต่อไปครับก็พบว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เจอชายที่มีชื่อว่า Rudolf Fenz ในข้อมูลก็ตามแต่ว่าเขาเจอชื่อของ Rudolf Fenz จูเนียร์ซึ่งน่าจะเป็นลูกชายของผู้ชายคนนี้นะครับ โดยชื่อของ Rudolf Fenz จูเนียร์เนี่ยครับได้ถูกเจอนะครับในสมุดโทรศัพท์เก่าเล่มหนึ่งครับซึ่งใช้ในปี 1939 คือในช่วงเวลานั้นคือไม่ได้ใช้แล้วนะ ทางตำรวจก็เลยได้ไปพูดคุยครับกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ตามที่อยู่นั้นนะครับที่เจอในสมุดโทรศัพท์ ชาวบ้านแถวนั้นครับบอกว่า Rudolf Fenz จูเนียร์เนี่ยเป็นผู้ชายอายุมากแล้วอายุประมาณ60ปีนะครับซึ่งตัวของผู้เสียชีวิตนะครับอายุแค่30เท่านั้นเอง เคยทำงานอยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็เกษียณไปนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในช่วงปี 1940 ก็คือก่อนจะเกิดเรื่องผู้ชายคนนี้เสียชีวิตได้10ปี และเมื่อสืบค้นต่อไปครับก็พบว่า Rudolf Fenz จูเนียร์เนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อ5ปีก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนี้นะครับแต่ว่าภรรยาของเขายังคงมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ของฟลอริดา ทำให้มีการติดต่อภรรยาของ Rudolf Fenz จูเนียร์ซึ่งต่อจากนี้ไปผมจะเรียก Rudolf Fenz จูเนียร์ว่าเฟนส์คนลูกนะครับแล้วก็เรียกผู้เสียชีวิตว่าเฟนส์คนพ่อนะครับ เมื่อได้สอบถามกับภรรยาของเฟนส์คนลูกแล้วเนี่ยเธอได้เล่าให้ฟังครับว่า เฟนส์คนลูกเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าพ่อของเขานะครับซึ่งก็น่าจะเป็น Rudolf Fenz ที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะได้หายสาบสูญไปครับตั้งแต่ปี 1876 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อของเขาอายุ 29 ปีนะครับออกไปจากบ้านตอนเย็นวันหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย เมื่อได้ข้อมูลแบบนี้ครับตำรวจก็กลับมาค้นประวัติคนหายในปี 1876 นะครับซึ่งก็เจออยู่จริงๆครับมีชื่อของ Rudolf Fenz อยู่นะครับมีการบอกถึงลักษณะท่าทางนะครับอายุรวมถึงเสื้อผ้าที่เขาใส่ซึ่งตรงกับผู้เสียชีวิตใน Times Square ทุกอย่างเลย แต่ว่าในคดีของตอนนั้นนะครับไม่ได้มีการสรุปเอาไว้ว่าเขาหายตัวไปไหนเพราะว่าหาตัวไม่เจอนั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องโด่งดังอยู่พักหนึ่งเลยนะครับนานมากนะครับแต่ว่าในปี 2002 ครับก็ได้ถูกสรุปนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ ถูกแต่งขึ้นมานะครับจากนิยายวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า I'm Scared นะครับ ซึ่งก็ถูกตีพิมพ์ในช่วงเวลาหลังจากช่วงที่บอกกันว่า Rudolf Fenz หายตัวไปไม่นาน แต่ถึงอย่างนั้นครับผู้ที่เชื่อในทฤษฎีการเดินทางข้ามเวลาของ Rudolf Fenz เนี่ยก็ยังคงตามหาข้อมูลกันต่อไปนะครับจนกระทั่งผ่านไป 5 ปีครับเข้าสู่ปี 2007 ครับ นักวิจัยคนหนึ่งครับได้ออกมาพร้อมกับหนังสือพิมพ์ฉบับเก่านะครับซึ่งถูกตีพิมพ์ในปี 1951 ครับในนั้นเนี่ยมีข้อมูลบอกเอาไว้นะครับว่าการหายตัวไปของ Rudolf Fenz นะครับ เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการ เขียนต้นฉบับของนิยายสั้นเรื่องนั้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่มีทางเลยที่เรื่องราวของ Rudolf Fenz นั้นจะถูกแต่งขึ้นตามนิยายสั้นครับที่มีชื่อว่า I Am Scared จริงๆนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีนักวิจัยมากมายที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า Rudolf Fenz เนี่ยหายตัวไปจริงๆในปี 1876 นะครับตอนนั้นเนี่ย Rudolf Fenz มีอายุ 29 ปีตามที่ข้อมูลบอกเอาไว้เช่นกัน ถึงยังไงซะเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้เพราะเรายังไม่สามารถเข้าใจมันได้นะครับตราบใดก็ตามที่ยังอยู่ในข่ายที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ต้องใช้ความเชื่อกันต่อไปนะครับบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่นะครับหวังว่าในอนาคตผมจะมีโอกาสได้พูดถึงชายที่เดินทางจากอนาคต มายังอดีตบ้างนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้พูดถึงกันนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับฝากสปอนเซอร์ด้วยสำหรับเกม Steam Store นะครับอย่าลืมแวะมากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับผมกลับมาแน่นอนทุกหัวข้อทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ